วิธีทำให้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางตาราง เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ วิธีการนะครับให้เราคลุมดำไปที่ตัวหนังสือที่เราต้องการให้อยู่ตรงกลางตารางเนาะคลุมดำตัวหนังสือเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกขวาหนึ่งที จากนั้นให้เลือกเมนู Table Property ต่อไปจะมี Pop up ขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อเซลล์และมากด Center ตรงกลาง จากนั้นให้กดโอเค ทีนี้นะครับตัวหนังสือมันก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงกลางตาราง ระหว่างบนกับล่างแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เรากดแถบ Home และมาเลือกตรงกลางในส่วนของ Paragraph ตัวหนังสือนะครับมันก็จะอยู่ตรงกลางตารางเป๊ะแบบนี้นะครับ กรณีที่เพื่อนๆนะครับมีตัวหนังสือและมีหลายตารางเนาะก็สามารถกดคลุมดำทั้งหมด จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมได้นะครับ ให้กดที่ขวา กดเลือก Table Paragraph กดไปที่แถบเซลล์ กด Center และกดโอเค ต่อไปให้กดแท็บ Home และในส่วนของ Paragraph ให้กดตรงกลางแค่นี้นะครับ ในตารางทั้งหมดนะครับ ตัวหนังสือก็จะย้ายมาอยู่ตำแหน่งตรงกลางแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ